ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมาพูดถึง trick เกิดจากปัญหา เพื่อนนะคะเพื่อนที่แบบ แชะ คือเขาไม่มีความสุขทางชีวิตคู่ค่ะ บางที เราอธิบายอย่างหนึ่งแต่เขาก็เข้าใจอยู่แต่ทีนี้ความใจอ่อนของคุณผู้หญิงอะค่ะ มันทำให้เขาถอนใจยากหรือคิดไม่ทันเกมผู้ชายอะค่ะ ทีนี้ช่างซ่าจะมาทำคลิปคลิปหนึ่ง อยากให้เธอได้อ่านได้เห็นคลิปนี้หวังว่าเธอคงจะได้ดูคลิปนี้ด้วยนะ สร้างคลิปนี้ก็คือ เป็นห่วงเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะคะ เป็นห่วงเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เป็นคำถามทั้งวันเลยวันนี้ คือบางคนบางทีมันยังตัดใจยังไม่ได้อะค่ะ แต่จะบอกเป็น ข้อๆนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหน มาเป็นคู่นะคะ เพื่อนผู้หญิงอะค่ะ คงไม่บอกรู้นะคะวันนี้แชททั้งวันเลยเกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องคุณผู้ชายอะค่ะ ช่างซ่าไม่เคยมีค่ะแต่ว่าเพื่อนนะคะเพื่อนมาปรึกษา ทีนี้ไม่ใช่แต่เย็บผ้าเป็นอย่างเดียวนะทีนี้เป็นศิลานีให้เพื่อนอีกนะ <laughs> หนักไหมคะ เป็นศิลานีอีกนะคะ จะมาบอก ลักษณะ ให้นะคะหวังว่าเธอจะดูคลิปนี้ของเราอยู่ เพื่อน my friend 8ลักษณะอันนี้คือจะนี่ข้อมูลเพียบเลย <laughs> ไม่อดเลยนะข้อมูลน่ะ เข้าไปเลย8ประเภทที่คุณไม่ควรเลือกมาเป็นคู่ชีวิตนะคะอันนี้ไม่ควรเลือกอย่างมากนะคะ ผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นวัตถุสิ่งของ ผู้หญิงบางคนมักคิดว่าความรักจะเปลี่ยนผู้ชายได้ No ความดีเปลี่ยนผู้ชายไม่ได้นะคะ ผู้ชายที่ อันนี้คือหัวข้อบอกว่าไม่ควรเอาเข้ามาเป็นผัวเลยนะคะ ไม่เอาเข้ามาเป็นหลัวเลยนะคะ ผู้ชายที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ผู้ชายลักษณะนี้จะไม่มีคำว่ารู้สึกผิด นี่นะคะ แล้ว ที่สาม ผู้ชายที่เป็นทาสของวัตถุนิยม ผู้ชายที่หลงไหลได้ปลื้มกับการครอบครองรถคันใหม่ทำให้เขาดูโดดเด่นบนท้องถนนหรือรู้สึกว่าเมื่อใช้ของแบรนด์เนมลักษณะของผู้ชายแบบนี้วัตถุนิยมเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกความ อ่อนหรืออ่อนไหวในตัวคุณแม้แต่น้อยพวกเขาจะเอาใจ คุณด้วยวัตถุสิ่งของ ผู้ชายที่เจ้าสำราญปาร์ตี้นะคะ ไม่ควรเอามาเป็นหลัวนะคะ ผู้ชายที่ควบคุมคุณทุกเรื่องนะคะ อย่าเอามาเป็นหลัวนะคะ ถ้าทำอะไรแล้ว มีแต่ห้ามเนี่ย อย่าเลยนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ผู้ชายที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าอยู่ตลอดเวลา คือผู้ชายที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็คิดลบตลอดนะคะ คือเป็นคนที่คิดลบนะคะ ผู้ชายที่ รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไม่มีศักยภาพ คือมองอะไรก็จะหงุดหงิดไปอะค่ะ คือเขาไม่เคารพตัวเอง แล้วทีนี้จะทำให้จิตใจเขาเวลาเขามองคนอื่นที่ดีกว่า เขาจะรู้สึกด้อยค่า แล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีความสุข อันนี้ก็คือคนคิดลบนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ ผู้ชายที่ไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรกับคุณ ที่คบกันน่ะไม่มีบอกว่า3 เดือน4 เดือนจะแต่งงานหรือมีแพลนนู่นนี่นั่นคือคบแล้วก็ เราเป็นของเล่นอย่างเดียวไม่มีอนาคตให้เราว่า5 เดือนแต่ง3 เดือนแต่งอะไรไม่มีอย่างเงี้ยควรปล่อยค่ะ เสียตัวก็ช่างมันเนาะต่างคนต่างมันอย่างนี้แล้วก็จบ อย่าไปวอรี่นะคะ คุณผู้หญิงการมีเซ็กอ่ะมีเซ็กได้แต่คิดเป็นเรื่องสนุกไม่ต้องผูกพันนะคะ พอเซ็กเสร็จให้คุณปิดโทรศัพท์เลยค่ะ ไม่ต้องไปตามผู้ชาย ถ้าของมันดีเดี๋ยวผู้ชายตามแล้วเราค่อยเพิ่มเสน่ห์ให้เราทีละ step step เดี๋ยวผู้ชายก็ติดกลับเองอะค่ะ นะคะ เพราะว่าการยืดหยุ่นของคุณสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่อะ ส่วนมากก็จะเป็นการ พอได้แล้วก็จะคิดว่าเป็นของตายไม่ได้นะคะ ของพันนี้มันก็จะมีคล้ายๆกับดึงเชือกอะค่ะดึงเชือกว่าวอะ ให้เข้าใจตรงจุดนี้นะคะว่า คือให้เขาลุ้นให้เขาล่าให้เขารู้เอ๊ะวันนี้เธอจะยังไงเอ๊ะวันนี้เธอจะคือให้เขาลุ้นนะคะไม่ใช่ spare time อย่างเดียวพอเขาเออก็อ้าเลยเออก็อ้าไม่เอาอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นเขาเรียกว่าของตายของไม่ดิ้น นะคะคุณผู้หญิง แล้วก็ ผู้ชายที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดคุยกับคุณหรือบ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้พูดไม่เก่งก็ไม่สามารถหาคำพูดมาคุยกับคุณ ผู้ชายพูดไม่เก่ง ก็คือถ้าข้อนี้ไปอยู่กับผู้ชายโหมดดีข้อหนึ่งก็ถือว่าอภัยให้เขาได้นะคะ ก็ถือว่าไม่เลวร้าย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะผู้ชายที่ไม่ควรเอามาเป็นหลัว ผู้ชายที่คิดว่า งานบ้านเป็นของผู้หญิงอย่างเดียวคือไม่ช่วยเขาอะค่ะ คืองานบ้านนี้นะ คนหนึ่งก็คือเวลาวันหยุดเราก็ต้องช่วยกันนะคะ ผู้ชายล้างถ้วยนี่ก็เท่ผู้ชายทำกับข้าวนี่ก็สวีทนะคะ ผู้ชายที่หนี้ท่วมหัวพนันบอลอย่าเอามานะคะเป็นหลัวนะคะ เป็นหนี้ท่วมหัวเป็นหนี้พนันบอลบัตรเครดิตอื่นๆที่มันเยอะแยะนะคะถ้าพูดถึง ถ้ามาสร้างกัน แล้วค่อยว่ากันแต่ว่าหมายถึงว่าถ้ามีเป็นหนี้เยอะๆมาเป็นก้อนไว้ก่อนน่ะเราก็พิจารณาเอานะคะว่าจะช่วยคุณพี่เขาใช้หนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผู้ชายวัยทำงานยังนั่งเล่นเกม อันนี้คือไม่มีอนาคตนะคะ ผู้ชายที่มีอายุแต่รายได้ต่ำ มีแฟนเหมือนมีพ่ออะไรเงี้ย ผู้ชาย อายุน้อยกว่าที่คิดว่ามีรายได้มากกว่า และจ้องจะให้เราจ่ายก็คือ ผู้ชายที่อายุน้อยแล้วเห็นเรามีรายได้เยอะก็หวังจะมาเกาะอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าผู้ชายอายุน้อยกว่าที่คิดว่าเรามีเงินแล้วรอให้เราจ่ายให้อะไรเงี้ยอย่าเอามาเป็นหลัวนะคะ แล้วก็ ไม่พาเราไปแนะนำกับครอบครัว ก็คือไม่คนใกล้ชิดไม่แนะนำอะค่ะแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราหรอก นะคะเขาไม่เปิดใจ ไม่เสียสละเวลาข้อที่9ไม่เสียสละเวลา เวลาเราเดือดร้อนเขาไม่สละเวลามาหาเราอะค่ะ ผู้ชายที่ไม่แมนไม่ถือของช่วยไม่จับแขนนะคะเวลาไปไหนข้ามถนนหรือหิ้วของหนักเขาไม่ช่วยเรา ผู้ชายที่ไม่เคารพพ่อแม่เรา ผู้ชายที่หยาบคายกับคนอื่น แต่พูดดีกับคุณก็คือไม่เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะเขาไปหยาบคายกับคนอื่นแต่มาพูดดีกับเราอย่างเงี้ยไม่เอานะคะคือดีก็ต้องดีตลอดอะค่ะ ผู้ชายที่บอกให้เราไปหาหมอแต่ไม่เคยพาเราไป ก็เหมือนบอกให้เรา หาปลากินแต่ไม่ยอมหาปลาให้เรากินแต่บอกวิธีอะค่ะว่า ไปตกปลาอย่างนี้นะแต่เขาไม่หาให้เรากินแต่เขาก็บอกให้เราไปตกอย่างเงี้ย คือบอกให้ไปหาหมอแต่ไม่เคยพาไปอะไรเงี้ยก็ไม่เอามาเป็นหลัวนะคะเขาไม่ตามเรา ผู้ชายที่ไม่ให้สำคัญความสำคัญกับวันพิเศษของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งผู้ชายที่มีครอบครัวอ้างว่าแยกกันอยู่ นี่อยากมีเล็กมีน้อย แต่ก็มากล่อมอีกผู้หญิงคนนึงว่าฉันแยกกันอยู่นะ อันนี้คือ อะไรนะ คนที่ใช้สำหรับกล่อมสาวๆมาเป็นน้อยมาเป็นกิ๊กนะคะ ลักษณะเนี้ย นี่แหละค่ะที่คุณไม่ต้องเสียเวลา เอาผู้ชายพวกนี้มาเป็นหลัวนะคะ ข้อไหนเก็ตมั่งก็คิดเอานะคะ เพราะว่า จะให้เรา คุยทางแชททั้งวันก็ไม่ได้ เพราะเราก็มีหน้าที่เราแต่เราจะ ทำเป็นคลิป แล้วตัวเองก็ไปอ่าน แล้วก็ไปนั่งฟังเราพูด แล้วก็ เนี่ยแหละ เราก็ถ้าเป็นเราพูดเราก็จะบอกอย่างนี้แหละ คุณเพื่อนผู้หญิงคะ ศิลานีเขาจะบอกนะคะ ศิลานีไม่เคยอกหักค่ะ เกิดมายังไม่เคยคำว่าอกหักยังไม่เคยนะคะ ศิลานียังไม่เคยโดนผู้ชายทิ้งค่ะ แต่ว่าศิลานีจะบอกเพื่อน เสน่ห์ไม่ใช่ว่าเสน่ห์นี่ผู้ชาย อันนี้คือ คล้ายๆกับ มันเห็นเพื่อนนะคะ เพื่อนรุ่นเดียวกันที่โดนสามีทิ้งแล้วทีนี้เราเห็นแล้วเขาขาดตรงไหนอะไรเงี้ย จะพูดหลักๆพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ อันนี้ฟังแล้วนะคะ หลายข้อแล้วสำหรับผู้ชายที่เราไม่ควรเสียเวลา มาจีบเราหรือเสียเวลาจะคิดว่าเขาจะเป็นหลัวเราอะ ทีนี้จะบอกว่าหลักๆนะคะ เสน่ห์ของคุณผู้หญิงนะคะ จะบอกไว้ก่อนนะคะ 1รักตัวเอง 2เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อย่าคิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าคิดว่าความดี และความซื่อ จะดึงรั้งความรักของคุณอยู่ไม่ใช่นะคะ รักตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ มีการปฏิเสธมั่งอะค่ะ แล้วมีเวลาหัวเราะกันเยอะๆ ชีวิตคู่อะ หยอกกันนะคะ พูดเรื่องอดีตงุ้งหงิงตั้งแต่เรียนมาคุณอยู่ม.3 คุณอยู่ม.6 คุณมาหาฉันวันแรกเป็นยังไงนะ อะไรเงี้ย คุณเอาอะไรมาให้วันแรกคือ มีเวลาโมเมนต์ที่พูดถึงอดีตกันนะคะ รอยยิ้มเยอะๆ แล้วก็ชื่นชมกันในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ แล้วเรื่อง อันอย่างว่านั่นน่ะ อันอย่างว่านั้นก็มีแต่ ยืดหยุ่นนะคะ รู้จักเล่นเกมไหม ผู้ชายชอบเล่นเกมนะคะ เล่นเกมความหมายก็คือ ให้เขาลุ้นนะคะ เรื่องนั้นน่ะ แล้วคำว่า แล้วค่อยเขาลุ้น แล้วก็อย่ากลัว อย่ากลัวเขาจะทิ้งเขาจะเลิกนะคะ ถ้าคุณมั่นใจในตัวคุณน่ะ เขาไม่เลิกหรอกค่ะ นะคะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีศักดิ์ศรี อันไหนที่เราไม่ชอบเราอย่ายอมแค่นั้นแหละค่ะ นะคะ ไม่ต้องแบบว่า ทักแชทมาหาซังซ่าว่าอะไรนะ เบื่อจังโลกนี้อะไรเงี้ย อย่าเป็นคนที่มองตัวเองไม่มีศักยภาพนะคะ ศักยภาพของคุณมีเยอะ คุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งนาน คุณเก่งกว่าซังซ่าอีก ซังซ่ายังไม่เคยเลี้ยงลูกเองเลย ซังซ่ามี support แต่ว่าหมายถึง คนที่มาปรึกษาเรื่องแบบนี้เขาเก่งกว่าซังซ่าเยอะเลย นี่แหละซังซ่าอยากจะบอกว่าเหลืออีกนิดนึงคุณเข้มแข็งมาก แต่ว่า คุณเป็นคนที่ หลังจากที่ผู้หญิงอะเนาะจะเป็นคนที่จิตใจที่ อ่อนโยน ยอมเขาซะทุกหมดทุกเรื่อง ผู้ชายคือนักล่านะคะจำไว้อย่างเดียว ถ้าประมาณว่าก็เหมือนสิงโตแหละ ถ้าสมมุติว่าเขาไปฆ่ากวางแล้วมากองไว้ตรงหน้าเขาอะ เขาไม่สนุก แต่กินตอนไหนก็ได้ ผู้ชายอะคือเขาจะออกไปล่าเอง เวลาเขาคาบเนื้อมาน่ะ เขาจะมีความสุขความภูมิใจของเขาที่เขาได้ล่านะคะ ไม่ใช่ว่านำเสนอ โอ้ยอย่างนี้ก็ได้ โอ้ยอย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้ เราต้องมี ให้มั่ง ไม่ให้มั่ง ทำลับๆล่อๆ คำว่าทำลับๆล่อๆคืออะไรคะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เขานะ ก็คือให้แต่เราไม่บอก หรือว่าไปไหนลองทำให้เขาคิดถึง ไม่ใช่ว่าเราอะโทรหาเขาตลอดนะคะ ข้อให้คือให้ผู้ชายมีโมเมนต์คิดถึงเราอะค่ะ ไม่ต้องไป นำเสนอมากหรอก ให้จำไว้ของลูกผู้หญิงคือผู้ชายคือนักล่า เราจะทำยังไงให้เขาล่าแค่นั้นนะคะ ล่านี้ไม่พอนะคะ ล่าเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่เรื่อง ชีวิตคู่ดีนะคะ มันเป็นล่าแล้วเรามาให้กำลังใจแล้วก็คือคล้ายๆกับ มันจะมีคล้ายๆกับยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่น ตึงมั่ง ตึงมั่ง อ่อนมั่ง ตึงมั่ง อ่อนมั่ง อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นำเสนออย่างเดียว แล้วก็คิดว่า อุ๊ย ทำดีกับพี่แล้วพี่ยังไม่เห็น ความรักดีๆที่ฉันให้เลย คุณอยากทำดีเพราะ เราเห็นเขาทำดีกับเรา เราถึงทำย้อนให้เขาอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเราทำดีเพราะเรา คิดว่าจะให้เขามารักเรานะคะ ไอ้ความดีเนี่ย ความดีเพราะว่าเราได้รับจากเขาแล้วเราซึ้งในน้ำใจที่เขาให้เรา เราถึงทดแทนความดีนั้นคืน นะคะ คุณผู้หญิง ถ้าเธอได้ดีดูคลิปนี้ให้เธอรู้ไว้ว่ากำลังใจนะ ให้เธอเข้มแข็งให้เธอผ่าน ไปให้ได้ อันนี้บอกเพื่อนบอกรุ่นพี่ นั่นแหละ ที่เขามาปรึกษาวันนี้แหละ ให้ออกเป็นคลิปเผื่อคนอื่นเขาจะได้นี่มั่ง เข้มแข็งค่ะ คุณเก่งแล้วคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งนาน คุณเก่งมาก อันนี้ให้กำลังใจผู้หญิงด้วยกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง จำไว้ละค่ะ รักตัวเอง เห็นค่าในตัวเอง เข้มแข็ง ยืดหยุ่น ยิ้มเยอะๆ เป็นตัวของตัวเอง ให้จำอยู่อย่างหนึ่งคือผู้ชายคือนักล่านะคะ สิงโตอ่ะ เขาออกล่าค่ะ ไม่ใช่ไปไอ้ฆ่า กวางมา ฆ่ากวางมากองไว้ให้เขา คือนำเสนอทุกอย่างอะค่ะ ผู้ชายเขาไม่ชอบค่ะ อาจจะชอบอยู่ไม่นานเล่นได้เลย ชอบอยู่แต่ไม่นานแล้วมันก็จะไม่มีฟังก์ชันน่าตื่นเต้นนะคะ มันจะไม่มีอะไร adventure อะไรนั่นน่ะ นั่นแหละค่ะ มันไม่สนุก มันไม่ลุ้น ทั้งนั้นทั้งนี้ ถ้าคุณเห็นค่าตัวเอง คุณจะรู้ค่ะว่าผู้ชายปฏิบัติกับคุณยังไง ถ้าคุณรักตัวเองแล้วคุณไม่ต้อง ไปถามอะไรเลย เพราะว่าคุณรักตัวเองเนี่ย ถ้าสิ่งไม่ดีคุณจะแคนเซิลโดยอัตโนมัติ นะคะ ถ้าคุณ ศรัทธาตัวเองไม่แข็งแกร่ง คุณก็จะไม่เห็น คุณก็จะมีแต่ยอม ยอม ก็เหมือนยอมก็คือเอาเนื้อมาให้ล่า เอามาวางให้สิงโตนั่นแหละ ซึ่งสิงโตเขาไม่พอใจ เขาถึงได้ไปไงคะ สิงโตเขาชอบออกล่าค่ะ ล่าแล้วเขาไปซุ่มเหยื่อ ซุ่มเหยื่อนะคือลุ้นว่าเราวันนี้เราจะให้ไหมเนาะ ไปทำงานก็ห่วง เอ๊ะ แล้วเขาจะให้นอนไหมนะวันเนี้ย หรือจะพูดยังไงนะ จะเอาท่าไหนก็มันดีนะ น่ะ ให้มันลุ้นอย่างนั้นค่ะ พวกผู้ชายอ่ะ นะคะ ไม่ใช่อะไรก็อ้า อันนี้ก็อ้า อันนี้ก็กลัว อันนี้ก็ไม่กลัวค่ะ กลัวใจตัวเองนี่แหละ จะไม่หนักแน่นนะคะ แล้วคุณก็จะไม่รู้นะ ช่างซ่าไม่เคย ช่างซ่าไม่เคยอกหัก ช่างซ่าไม่รู้ แต่ว่า ช่างซ่าเป็นตัวของตัวเองไงคะ ช่างซ่าว่าทำอย่างนี้ ช่างซ่าก็โดนผู้ชายหวงเรื่องของเรื่อง ช่างซ่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง อันนี้ยอมรับอยู่ ก็มีนะคะ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็คือ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าอันที่ว่าข้อมูลก็มีแต่อยู่ในโทรศัพท์อะค่ะ คืออันไหนไม่สมควรเอาเป็นหลัว แต่ว่า ช่างซ่าปฏิบัติตัวอย่างนี้ แล้วช่างซ่าได้การเคารพ respect แล้วก็ การดูแลนะคะ การดูแลคืออันไหนหนักๆเขาจะ support เลย เขาไม่ให้เรานี่เลย มอไซค์ก็ไม่ให้ขี่ค่ะ ผู้ชายถ้ามันรัก นี่แหละค่ะ มันจะเป็นอย่างนั้น เงินเดือนโบนัสออกเขาก็จะให้เราหมด นะคะ ช่างซ่าจะเจอแต่แบบนี้ไง ช่างซ่า ไม่เคยโดนทิ้ง ช่างซ่า ก็เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางมั่งอะค่ะ ว่าทำอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำเหมือนตัวเอง ตัวเองทำไง ตัวเองทำไง ถึงได้บอกเพื่อน ถ้าตัวเองไม่ทำก็ไม่รู้อะค่ะ ตัวเองเป็นอย่างนี้จริงๆที่พูดเนี่ย ก็คือเซ็กก็ยืดหยุ่น ให้มั่งไม่ให้มั่ง ถึงเวลาก็ลุก เวลาไม่ใช่ว่าจะนอนเป็นนี่นะคะ ถ้านั่นก็ลุกมั่ง คือเป็นฝ่ายลุกเขาอะ ทำให้เขาตื่นเต้นมั่ง ประมาณว่า เนาะผู้ชายเนาะ ก็ยังบอกว่าลุ้นไง นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นของตายตลอด ให้เขามีโอกาสลุ้น นั่นแหละค่ะ ชีวิตคุณก็จะไปรอด ไม่รู้นะ อันนี้คือจะ50แล้วครึ่งชีวิตก็มีแต่ผัวหวงอย่างเดียว หลัวหวงอย่างเดียวเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าอันเขาทำยังไง อันที่เขาเลิกกันแล้วผัวเบื่อๆ อันนี้ยังหึงตั้งแต่อายุ17อะค่ะ ก็ยังหึงตลอดเนี่ย หึง ไปไหนไม่ได้วิดีโอคอลตลอด นี่คือ นั่นคือตั้งแต่เด็กยันแก่เนี่ย ยันแก่เนี่ย และทีนี้เราก็เอาส่วนตัวเรามั่งไปบอกเพื่อนแทรกในข้อมูลด้วยมั่งอะไรเงี้ย นะคะ รักทุกคนค่ะ แต่ผู้หญิงจะสบายก็เพราะผู้ชาย support นะคะ ถ้าผู้ชายเขาเห็นเขาไม่หรอก ผู้ชายถ้าเขารักอ่ะเขาจะต่อสู้เพื่อครอบครัวค่ะ เรื่องของเรื่องไม่ใช่แต่เรื่องเซ็กไม่แต่เรื่องอยู่นะคะ คือมันจะหลายๆอย่างที่เขาออกไปต่อสู้นอกข้างนอก เข้ามาบ้านก็มีกำลังใจของเรานี่ไงคะรอเขา นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเขาก็เหมือนเขาออกล่าเนื้อมาเข้าบ้านอ่ะคาบเนื้อมาเข้าบ้านอ่ะเนาะเราต้องให้กำลังใจ ไม่ใช่แต่เรื่องเซ็กอย่างเดียว หลายๆมวลให้กำลังใจเขากอดเขาแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำได้อะไรเงี้ย นะคะ เห็นค่าซึ่งกันและกันมันก็ ไม่มีอะไรนะ <laughs> อันนี้คือตัวเองเป็น ก็เลยแทรกข้อมูลไป แต่ว่าเรื่องผู้ชายที่ไม่ควรมาเป็นหลัวก็บอกตั้งแต่หัวข้อแรกก่อนทำคลิปแล้วล่ะค่ะ อันนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะฝันดีค่ะ See you next to see you next clip นะคะ